นับตั้งแต่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองห้าหกสี่ ที่จะมาถึงนี้ไปอีกอย่างน้อยหนึ่งปีเลยนะ ในเวลาช่วงหนึ่งปีนี้เนี่ย ดาวพฤหัสบดีย้ายราศีแน่นอนหลายๆคนเลยเนี่ย ในทุกๆราศีก็ว่าได้ อาจารย์เชื่อว่าที่ฟังอาจารย์อยู่เนี่ยนะ มีความสนใจ ในจังหวะ ของการเคลื่อนย้ายดวงดาว ซึ่งส่งผลต่อดวงโดยตรง โอ้ราศีเราจะเป็นยังไงบ้าง ราศีเราเดี๋ยวจะได้ โอกาสอะไรที่ดี ก็เตรียมยินดีไปใช่ไหม ส่วนใครบอกอุ้ยเราจะต้องระวังอะไรบ้าง บางคนก็บอกดูเอาไว้ว่าเราจะรอดไหม ถ้าโดนเนี่ย ก็มีสองอย่าง พยายามไป ไหว้นะ ไปสวด แบบโน้นแบบนี้ แต่ จะแก้ได้หรือเปล่าไม่รู้ต้องรอลุ้นเอา ทีนี้เรื่องของ การลงรายละเอียดว่าแต่ละราศีจะเจออะไรกันบ้างนั้นน่ะ อาจารย์คงไม่ต้องเจาะลึกมากเพราะพวกเราอ่ะคงจะรู้คงจะฟังกันมาอย่างโชคโชนแล้วนะรู้ทุกซอกทุกมุมแล้ว แต่เราจะมาดูว่าเราจะมีวิธีการในการที่จะจัดการหรือแก้ไขอย่างไร เริ่มจากราศีมังกร มังกรนี่ เอาเป็นว่า มีแต่เรื่องที่ดีเข้ามาเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกๆ เพราะอะไร เพราะราศีมังกรดาวพฤหัสบดีนั้นไปอยู่ในตำแหน่งที่จะรับเงินโดยตรง จะมีบางราศีที่ได้รับเงินโดยตรงนะ มังกรเนี่ยเป็นราศีหนึ่งกันแล้วกัน เตรียมที่จะรับเงินลักษณะเงินของมังกรนั้นน่ะ เป็นเงินก้อนที่ค่อนข้างก้อนใหญ่ ทีนี้บางคนมาถามอาจารย์ อาจารย์ ประชากร ของประเทศไทยปัจจุบันมีหกสิบกว่าล้านคน นะ ดังนั้นเนี่ย ราศีหนึ่งอ่ะถ้าเอาสิบสองหารง่ายๆต้องมีห้าล้านกว่าคนเลยในประเทศไทยเนี่ยนะ ถามว่าห้าล้านกว่าคนเนี่ย ได้รับเงิน ก้อนทุกคนหรือเปล่า ก้อนใหญ่ทุกคนหรือเปล่าอาจารย์บอกกันเลยว่าไม่ หนึ่งวาสนาของชีวิตนะไม่เหมือนกันนะถึงแม้จะเกิดราศีเดียวกันนะ นี่ไม่นับว่าวันเดือนปีเวลาเกิด อะไรที่มันแตกต่างกันไปในแต่ละราศี แล้วที่สำคัญก็คือ ในการที่เราอ่ะ จะรับเอาพลังจากดาวพฤหัสบดีนั้นน่ะมันแตกต่างกันแน่นอนดังนั้นใครเกิดราศีมังกรนะ อยากจะเสริมว่าโอเคเรารู้แล้วว่าดวงเราได้แน่ๆเสริมให้ได้ความสำเร็จอันนั้นความสำเร็จก็มีสองเรื่องแหละ เรื่องของความสัมพันธ์บางคนบอกสำเร็จถึงขนาดที่ได้แต่งงานหรือว่าได้เป็นคนรักกับคนที่เราอยากรัก ได้เงินก้อนที่รอคอยเนี่ย เสริมอย่างไรเนี่ยมีเทียนที่อาจารย์จะจุดนะให้กับพวกราศีมังกรเนี่ยตั้งแต่ ต้นของการย้ายราศี ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ไปเลยนะใครมาช้าก็จุดช้าใครมาเร็วก็จุดเร็วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนั้นมังกรนะเตรียมตัวนะรับทรัพย์รับโชค ต่อมาราศีกุม แน่นอนราศีกุมเป็นราศีที่ดาวพระฤหัสบดีเนี่ยย้ายมาทับเลยย้ายมาสถิตอยู่ย้ายมาอำนวยอวยพรย้ายมาคอยดูแลคอยช่วยเหลือคอยเรียกว่าเป็นสิ่งที่เขาเรียกนะเป็นตัวช่วยตลอดจากนี้ไปอ่ะปีหนึ่งเลยอย่างน้อยเนี่ยนะแล้วไงต่อราศีกุมจึงถือว่าประสบความสำเร็จสูงสุดแน่นอนแต่ทีนี้อย่างที่อาจารย์พูดไปแล้วถ้ามองในประเทศไทยคนเกิดราศีกุมห้าล้านกว่าคนเนี่ยเอาแบบเฉลี่ยเฉลี่ยเนี่ยนะ จะได้รับเท่ากันหรือเปล่าคำตอบคือไม่แน่นอน ดังนั้นอยากได้รับมากอยากได้รับความสำเร็จท่วมท้นในฐานะที่ตัวเองเนี่ยได้ประโยชน์นะ จากการที่ ดาวพฤหัสบดีย้ายมากที่สุดในสิบสองราศีเนี่ยในฐานะที่ตัวเองได้ประโยชน์มากที่สุดดังนั้นถือเป็นโอกาสทองที่จะไขว่คว้าไว้เพราะกว่าเหตุการณ์จะมาเกิดแบบนี้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยรอสิบสองปีนะ รออีกสิบสองปีนะจึงจะได้แบบปีนี้ดังนั้นราศีกุมอยากจะเสริมเรื่องไหนความรักสุดๆไปเลยอ่ะอยากจะจุดเทียนเรื่องความรักอาจารย์เจ้าชื่อสกุลวันเกิดนะนะหมายฐานจิตจุดเทียนให้ตั้งแต่วันที่พระสัปดีย้ายยี่สิบเก้ามีนาคมแต่ถ้าเกิดว่ามาช้าก็จุดได้ภายในปีนี้จุดไปเลยเพื่อให้ได้ความสำเร็จสูงสุดอยากได้เงินทองสูงสุดเลยจะเป็นเงินทองจากการเจรจาค้าขายการเป็นคนกลางการที่มีคนเขาให้การที่เราจะได้ขยับปรับเปลี่ยนเงินเดือนเงินดาวหรือว่ามีกิจการของตัวเองก็แล้วแต่บอกอาจารย์มาเป็นรายคนอาจารย์ปลุกเสกและจุดให้ทีละคนนั้นวันแรกที่จะจุดคือยี่สิบเก้ามีนาคมใครมาทีหลังก็จุดทีหลังได้ ทีนี้ เนื่องจากกลุ่มเนี่ยได้ ความเขาเรียกนะประโยชน์อะหรือว่าผลสำเร็จสูงสุดจากดาวพฤหัสบดีย้ายในรอบนี้ดังนั้นเมื่ออาจารย์อธิษฐานจิตจุดเทียนแล้วอะ ถ้าใครมาที่ ได้ยินอาจารย์แล้วจุดส่งชื่อสกุลมาจุดทันยี่สิบเก้ามีนาคมนะถ้าไม่ทันก็วันต่อไปนะเมื่ออาจารย์จุดเทียนอาจารย์จะส่งคลิปในการอธิษฐานจิตจุดเทียนที่บ้านมหามนตรากำแพงแสนเนี่ยไปให้ ให้เราเนี่ยอธิษฐานจิตเมื่อเห็นคลิปนั้นเสมือนกับเราได้มาด้วยตัวเอง นะดังนั้นราศีกุมนะเตรียมตัวให้ดีต่อมาราศีที่น่าเป็นห่วง ที่สุด ในสิบสองราศีก็ว่าได้ นั่นก็คือราศีมีนนั่นเองเพราะว่ามีนเนี่ย เหมือนกับว่าถึง จังหวะที่จะต้อง ล่มสลายสองอย่าง อย่างแรกนะนะ คือเรื่องของการงานเรื่องของธุรกิจที่ตนเองทำอยู่อย่างที่สอง คือเรื่องของบุคคลอันเป็นที่รักจากไปในมนุษย์เราเนี่ย มันก็มีสองอย่างนะนะก็มีจากเป็นจากตายทีนี้เรามองว่าเป็นสัจธรรมของชีวิตมีพบย่อมมีพรากนะมีการทักทายย่อมมีการบอกลาราศีมีนถึงจังหวะแล้วที่อาจจะต้อง ทำใจยอมรับ อยากให้มองว่าราศีมีน ชีวิตมันต้องก้าวไปข้างหน้า การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ ถ้ามองมุมหนึ่งนะ ก็อาจจะมองว่า สูญเสีย สูญเสียบุคคลสิ่งของเงินทองการงานอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่ง เราลองนึกถึงคำพูดที่ว่าการที่เราเนี่ยจะก้าวเดินไปข้างหน้าได้เนี่ยในบางครั้งหลายๆครั้งเนี่ย เราอาจจะต้องทิ้งบางสิ่งบางอย่างไว้เบื้องหลัง การที่เราจะก้าวไปข้างหน้าได้มันอาจจะเริ่มจากการที่เรา ต้องปลดปล่อยปล่อยมือจากสิ่งที่เรา ประคองหรือจับไว้อยู่ดังนั้นราศีมีน ถึงจังหวะเวลาที่เราทิ้ง นะ เปลี่ยนนะปล่อยสิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่นจะเป็น คนสัตว์สิ่งของใดก็แล้วแต่ปล่อยมันไปทิ้งมันไปแล้วก้าวเดินไปข้างหน้า โอกาสในการที่เราจะไปแสวงหาใหม่นั้นจะเป็นความรักธุรกิจการงานการเงินอะไรก็แล้วแต่อยากได้สิ่งไหนเน้นที่สุดแจ้งอาจารย์มาอาจารย์จะเอาชื่อสกุลมาจุดเทียนอธิษฐานจิตเพื่อชาวราศีมีนได้ประโยชน์นะได้ดังความคาดหวังสูงสุดของตนเองต่อมา ราศีเมษ อันนี้เป็นราศีที่ต้องบอกไว้ก่อนว่า ราศีเมษเนี่ยนะ ถือว่าเป็นราศีที่ได้รับอิทธิพล นะ ทางด้านของ การ ที่ได้เงินแบบเต็มๆเพราะว่าเงินน่ะของชาวราศีเมษนั้นน่ะ จะเป็นลักษณะของเงินที่แบบเป็นแบบฟลุกๆดังนั้นถามว่าการเสี่ยงโชคของราศีเมษสุดๆไปเลย ถามว่าโอกาสในการที่จะ ได้เงินจากการ ทำอะไรแบบ สุ่มเสี่ยงหรือทำอะไรแบบมีโชคลาภหรือทำอะไรแบบได้ครั้งเดียว มีโอกาสสูงนะที่ชาวราศีเมษน่ะ จะได้แบบนั้น ดังนั้นคำถามข้อเดียวเลย ในเมื่อเรื่องเงินทองมันจะเด่นในช่วงปีนี้ปีนี้ก็คือต้องมองตั้งแต่เดือน ตีประมาณ เมษาหกสี่ชนเมษาหกห้าเนี่ย ในเมื่อจะได้เงินเน้นๆอยู่แล้วเนี่ยอยากได้แค่ไหนอยากได้จากไหนตั้งจิตอธิษฐานให้ดีแล้วแจ้งอาจารย์มา จะจุดเทียนนะเพื่อเสริมเรื่องของการเงินโดยตรงหรืออยากจะได้เรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยก็แจ้งมาเพราะว่ามันเป็นโอกาสของชาวราศีเมษต่อมาราศีพฤษภ พฤษภถึงจังหวะเวลาที่จะแจ้งเกิดฮะ จะได้ความโด่งดัง จะได้ความ สุขใจความร่าเริงบันเทิงใจหลายๆประการดังนั้นอยากดังแค่ไหน อยากแจ้งเกิดแค่ไหนอยากให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจการเงินหรืออยากมีเครดิตอยากมีความไว้เนื้อเชื่อใจจากคนรักแค่ไหนก็แจ้งอาจารย์มาอาจารย์จะจุดเทียนให้ตรงกับวันเกิดและราศีเมถุนก็จะเป็นราศีที่อาจารย์ค่อนข้างที่จะ ให้ความสำคัญนะ เพราะว่า ราศีเมถุนนั้นน่ะอาจจะเป็นจังหวะเวลาที่ได้ทำอะไรแบบสิ่งที่ตัวเองอยากทำ แล้วก็ได้ประสบความสำเร็จดังนั้นความสำเร็จของเราน่ะ อยากจะประสบความสำเร็จแค่ไหน ก็แจ้งมาอยากจะได้ความสำเร็จจากธุรกิจการงานอะไร ให้ตั้งจิตไว้ให้ดีเลยแล้วก็ส่งชื่อสกุลวันเกิดมาอาจารย์จะทำการมาสวดแล้วก็จุดเทียนนะตั้งแต่วันพฤหัสบดีย้าย ยี่สิบเก้า มีนาคมหรือวันใดๆที่เราต้องการบางคนบอกกว่าจะได้มาฟังอาจารย์เนี่ยมันเลย ยี่สิบเก้า มีนาคมไปแล้วก็ไม่เป็นไรยังในช่วงหนึ่งปีนี้ยังทันเวลาที่เราจะส่งชื่อสกุลมาจุดเทียนอีกหกราศีเดี๋ยวอาจารย์จะมาต่อนะว่า จะเกิดอะไรขึ้นบ้างสำหรับคนที่เกิดในราศีต่อไปขอให้ทุกคนโชคดีได้รับทรัพย์รับโชคมีความสุขกัน